ยังไงเจ้าเนี่ยนี่มนอี่นีนะมอาเลยอะี่มทางนี้ด้วยไหมอ่ะป้อป้ด้วยสินีครับไม่ใช่ฝั่งเสร็จแล้วยัอยู่เลยนะครับ บ้างบอาไรไหม,ม,มออขนาดเลยครับมาดิสวัสดีครับสวัสดีบ๊อกอะไรนะบ๊อกไหมใหญ่ไหมไปรูปน้า นาป่อน้าอเร็งรถมาเขาอยากได้ท่า, <c oughs> า,าื่อเจ๋งอากท่าก่อเจ๋งสีโอ้เจ๋เงอ,อันยองก้อยจิง <c oughs> มับีที่ใครชอบของป้าของป้าของป้าขอยบอกรับบ้านไค่ะบอกรับบ้านไค่ะไม่อยู่แล้วอ่ะโอ้ยไหนอ่ะที่ไหนเียใจร้องไหดราม่าดราม่าขลใบม่เลยดราม่าขลิอะไรนะพอดี ตาราง7ไปกี่โมงอ้าวกี่โมงใกี่โมงตารางผิดผีเจ้ขอร้อยตารางถูกวะเนี่ยผู้หญิงไม่เปลี่ยนที่ใช่ไหมที่เดิมนะ